เดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเห็นรถเปล่า
แมว แมว ไม่อยาก
รถมารถมาเห็นปะ รถมาปะ นู่นนู่นนู่นรถมารถมารถมา หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนรถมาเห็นปะ รถมารถมาอ่ะไปไปไปเดิน เดิน รถไปแล้ว รถมาอีกแล้วดูรถด้วย ดูรถด้วย จ้ายายเพชรก่อน จ้ายายเพชรก่อนเร็ว จ้าก่อนจ้าให้เห็นด้วยจ้าให้เห็นด้วยจ้าจ้าแล้วแต่ไม่ให้เห็นอ่ะจ้าให้เห็นจ้ายายเพชรด้วย <laughs> จ้า จ้าต่ำต่ำ ไปไหน ไปไหนรถมาอีกแล้วเห็นรถไหมนู่น นู่นนู่นนู่นรถ เห็นรถป่ะ รถเข้ามาร้านยายเพชรแล้วเห็นป่ะ เห็นไหม <laughs> กำลังซนครับเนี่ยครับ ให้จับ โอ้มีทุกอย่างเลยบ้านยายเพชร ผักโอ้โห กะเพราก็มี ไปเดินไปไหนบ้านอยู่ตรงไหนรถหนูอยู่ไหน รถหนูอยู่ไหน เร็วไปดู ไป รถหนูอยู่ไหน รถหนูอยู่ไหน นี่ป่ะนี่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  นี่ทางนี้
ไอ
จำบ้านไม่ได้
ไอ
จำบ้านไม่ได้แล้ว
ไอเอาเอา
นู่นนู่นรถอยู่นู้น รถอยู่โน้นลูกรถอยู่โน้น จะไปไหนล่ะ นู่นนู่นรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว รถใหญ่มาเห็นป่ะ นู่นนู่นนู่นรถใหญ่มา เห็นป่ะนี่บ้านอยู่นี่ นี่เข้าไปเข้าไป อ่า จะไปไหน อืม อืมอืม นี่ ดูเฉยๆห้ามจับ รถมาแล้วนู่นใครมานู่น ใครมา ใครมานู่นข้างหน้านู่นนู่นนู่นใครมา รถมาเห็นป่ะ เห็นป่ะ ใครมานู่นนะใครมานู่น หยุดเลย หยุด หยุด นั่นเข้าไปนู่น ไป หารถตัวเอง ข้าม อืม
บุญยา บุญยา
อืม
บุญยา
อืม
บุญมา
นั่นรถหนูอยู่นั่น นั่นรถ รถอยู่นั่น
บุญ
ไปหม่ำเลย เข้าไป ร้องจะออกไปให้ได้
สามสิบเก้าบาท
โอ้แจมด้วยแจม รถไปเก็บบ๊ายบาย บ๊ายบายเข้าบ้านแล้วเว้ยคนนี้เข้าบ้านแล้วเว้ย